สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลเบเช่นเดิมนะครับ อยู่ที่บริษัท ISUZU นครหลวงนะครับ สาขาธัญบุรีคลองสิบนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเซเบจะพามาชมรถข้างหลังคันนี้นะครับ เซเบียเพิ่งเอาไปแต่งจากร้านกมลการยางมานะครับ ความสวยงามจะเป็นแบบไหนแต่งอะไรไปบ้างเนาะเดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมทีละจุดกันได้เลยครับผมไป รถรุ่นนี้นะครับที่เซลเบียกำลังพามารับชมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด L สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทครับ ถ้าเป็นสีที่เซเบียกำลังพามารับชมสีนี้สีเทาแลมโบครับจะบวกเพิ่ม เจ็ดพัน บาท รุ่นนี้จะมีด้วยกันให้เลือกทั้งหมดทั้งหมด สาม สีเลย สีขาว สีบรอนซ์เงิน และก็สีเทานะครับ สำหรับการดีไซน์ของตัวกระจังหน้าครับ ปรับเปลี่ยนกระจังหน้าแบบใหม่แบบนี้นะครับเล่นลวดลาย เพิ่มความดุดันเท่สปอร์ตนะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ไฟมีไฟ daylight มาให้จากโรงงานเลย แล้วก็ไฟตัดหมอกครับ ตัวฝากระโปรงหน้าก็จะมีเส้นลวดลายเส้นๆแบบนี้ครับ เพิ่มความคมนะครับ เป็นโฉม สองพันยี่สิบสี่ ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมครับ เปลี่ยนจากล้อเดิมที่เป็นล้อแม็กขนาดโรงงานขนาด สิบหก นิ้วครับ ลูกค้าเลือกเป็นล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า สีเงินแบบนี้ครับ จัดทรงหน้า สอง หลัง สาม เนาะ ตัวนี้จัดแต่งมาจากร้านกมลการยางนะครับ ชอบสเปคแบบไหนอะไรยังไงสามารถทักมาคุยกับเซลเบียได้เนาะ เซลเบียยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเหมาะกับวัยรุ่นสายซิ่งเนาะ จะขับเดิมก็สวยแต่งซิ่งก็ดีนะครับ สำหรับตัวสัญลักษณ์โลโก้จะมีโลโก้ Cab โฟร์ด้านข้างแบบนี้มาให้นะครับ ตัว กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้นะครับ เบ้ามือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมด้านหลังกันบ้างละกันครับ ว่าความสวยงามในรุ่นนี้ที่ลูกค้าตกแต่งมาเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับการดีไซน์ของตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเกรด L อะครับ จะมีตัวกันชนท้ายมาให้นะ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเป็นวัยรุ่นสายซิ่งนะครับ ก็เอากันชนท้ายออกเรา กับอถอดติดตั้งเอาไว้ให้กับลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ จะแนวออกแนวสปอร์ตแบบนี้เลยเนาะ สำหรับต่อมาครับที่ลูกค้าเลือกก็คือล้อเลือกเป็นล้อท่อออกปลายไดครับของร้านน้ำกมลการยางแบบนี้ครับ ก็เน้นใช้งานเน้นแบบว่าเสียงนุ่มไม่ดังมากเกินไปเนาะก็จะมีออกหน้าเพลาออกปลายได้แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับ ตัว ไฟหลังเป็น แอล อี ดี แบบใหม่แบบนี้ สาม ชั้นนะครับ เวลาเปิดส่องสว่างกลางคืนก็จะสวยงามมากๆเลยแต่ในเกรดของ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มเขียวใสนะครับ แบบนี้ของ Hi Cool อาร์ สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโลโก้สติกเกอร์ เค เอ็ม Leasing มาให้นะครับ ตัวนี้ติดตั้งกันสาดมาให้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมภายในกันบ้างแล้วกันครับสำหรับตัวรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด L นะครับ สำหรับตัวภายในครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแบบนี้เล่นลวดลายใหม่แล้วก็เปลี่ยนตัวหน้าปัดเป็นแบบใหม่แบบนี้ครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วแบบนี้เลยครับแล้วก็เปลี่ยนตัวชาร์จเป็นระบบ Type C มาให้เนาะ ส่วนหน้าจอเองครับเราใช้งานได้ดีกว่าเดิมแล้วก็เสถียรมากขึ้นเล่นได้รวดเร็วแล้วก็บอกตำแหน่งองศารถอะไรสามารถบอกได้นะครับตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าเป็นแต่ว่าเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หกเกียร์นะครับรวมเกียร์ถอยได้เจ็ดเกียร์ตัวนี้มาแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเลยครับลูกค้า ต้องบอกก่อนว่าจัดหนักจัดเต็มในของรุ่นรุ่นคันนี้ลูกค้าเป็นวัยรุ่นสายซิ่งนะครับจาก เอฟ ซี จากกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ ตัวนี้มีเป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้แล้วแบบนี้นะครับสามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับกระจกไฟฟ้าเนาะ สำหรับด้านหลังครับก็กว้างขวางครับนั่งสบายมีตัวชาร์จเหมือนให้มาเหมือนกันเป็นไซส์ C แบบนี้ครับก็ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานครับลูกค้าหรือว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นเบาะหนังได้ไหมอะไรยังไงทักมาคุยกับเซลเบียร์เซลเบียยินดีให้คำปรึกษาเลยแค่ลูกค้าบอกเซลเบียร์จัดให้นะครับ สำหรับลูกค้าครับชอบแต่งซิ่งแบบไหนอะไรยังไงจะว่าจะเป็นตัวสูงตัวเตี้ยหรือว่าจะเป็นรถ MU-X ครับก็สามารถโทรมาสอบถามกับเซลเบียร์ได้เลยก็ฝากเบอร์โทรติดต่อไว้นิดนึงกันครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สองนะครับก็จะเป็นเซอร์เซลเบียร์นะครับ ช่องทางทางแฟนเพจนะครับลูกค้า พิมพ์ภาษาไทยคำว่า isuzu คลองสิบ ปทุมธานีเซลเบียร์ครับก็เข้าไปกดติดตามกดไลค์มาพูดคุยกันได้เซลเบียร์มีรถสวยๆมาอัปเดตให้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นตัวแคมเปญรถหรือว่า แคมเปญศูนย์บริการนะครับ สำหรับช่องทาง TikTok ครับลูกค้าพิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu Sale Beer จัดให้ครับสามารถเข้าไปกดติดตามกดคอมเมนต์กดพูดคุยกันได้เซลเบียร์มีรถสวยๆนะครับมาอัปเดตให้ลูกค้าทุกๆวันเลยนอกจากให้เซลเบียร์ รีวิวรุ่นไหนนะครับแคปสี่ประตูหัวเดียวเป็นรถ MU-X ครับเซเบียมีให้ มีรีวิวให้ทุกๆคลิปเลยนะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับช่องทาง YouTube อะครับลูกค้าพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer ครับสามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลเบียร์ด้วยแล้วกันครับจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับช่องทางสุดท้ายครับช่องทาง Google นะครับลูกค้าพิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu คลองสิบธัญบุรีปทุมธานีครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดรถหรือว่าจะเข้าสู่บริการซื้ออะไรต่างๆสามารถโทรมา ปรึกษากันได้เซลเบียร์ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยแล้วกันครับ สำหรับวันนี้นะครับเซเบียขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับคลิปหน้าจะพามารีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงนะคอยติดตามกันด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับ